ฟ้าหลังฝนมันก็สวยงามจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ได้ยินบ่เสียงเขียดฮ้อง นี่ตอนนี้ก็ยังย้อยปอกๆ อยู่ ตกไปแล้วเมื่อกี้นี่ ตกแฮงๆ ตกงามๆ พี่น้อง พู้น ว่ามันสิตกมาอีกอยู่เด้อ พู้น ทางพู้น แดดปื้อๆ อยู่พู้น สวยงาม มื้อนี้คิดว่าแม่นสิบ่ตก เสือกตก มื้อว่าสิตกคักๆ บ่ตก เอ้ย เอาความแน่นอนบ่ได้เลย กับฝนกับฟ้าพี่น้อง กรมอุตุก็บ่แน่นอนคือกัน <laughs> เสียงเขียดฮ้อง เสียงธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ แม่ว่าสิมาหลกกล้าจัก 10 มัดว่าซั่น บ่ทันได้หลกอยู่ ฝนก็ย้อยปอกๆ อยู่นี่ล่ะนี่ เห็นบ่ พุ้น พุ้น คุณพ่อเพิ่นกำลังออกจากเถียงไปพุ้น พุ้น เห็นหลังไวๆ